ราชทัณฑ์แจงอดีตผู้กำกับโจ้เสียชีวิตในเรือนจำคลองเปรมพบมีโรคประจำตัวหลายโรคเล่านาทีเจ้าหน้าที่เข้าช่วยชีวิต โดยกรมราชทัณฑ์ได้รับรายงานจากเรือนจำกลางคลองเปรมว่าเมื่อวันศุกร์ที่ เจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลาประมาณ สองทุ่มห้าสิบ เจ้าพนักงานเรือนจำปฏิบัติหน้าที่เวรพยาบาลได้แจ้งเหตุผู้ต้องขังเสียชีวิตหนึ่งราย ทราบชื่อคือทิติสารหรือโจ้อุทนผล คดีความผิดต่อตำแหน่งหน้าที่ราชการ ความผิดต่อชีวิต ความผิดต่อเสรีภาพ ความผิดต่อพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริต ศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบกลางพิพากษาให้จำคุกตลอดชีวิตนับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตามหมายจำคุกระหว่างอุทธรณ์ฎีกาต้องจำมาแล้วในเรือนจำ สาม ปี หก เดือน สิบสาม วัน โดยรับตัวผู้ต้องขังเข้าคุมขังเมื่อวันที่ สาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ปัจจุบันถูกคุมขังที่ห้องแยกการควบคุมแดน ห้า เรือนจำได้ตรวจสอบประวัติการรักษาพบว่าทิติสารมีโรคประจำตัวคือภาวะหัวใจสั่น มีไขมันในเลือดสูง และมีอาการป่วยได้ทางโรคทางจิตเวชวิตกกังวลซึ่งได้รับการรักษาและรับยาต่อเนื่อง โดยพบจิตแพทย์ครั้งหลังสุดเมื่อวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ทัณฑสถานโรงพยาบาลราชทัณฑ์ และมีนัดพบจิตแพทย์ในเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขณะควบคุมในเรือนจำ ผู้ต้องขังมีพฤติกรรมหวาดระแวงกลัวผู้ต้องขังอื่นทำร้าย เนื่องจากเป็นอดีตข้าราชการตำรวจ เรือนจำจึงได้รับคำร้องของผู้ต้องขัง และพิจารณาอนุญาตให้แยกการควบคุมจากผู้ต้องขังอื่น และยังเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆในเรือนจำได้เป็นปกติจนกระทั่งเมื่อวันที่ เจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ช่วงเที่ยงผู้ต้องขังได้รับการเยี่ยมเยียนจากภรรยา ซึ่งเจ้าพนักงานเรือนจำไม่พบเหตุผิดปกติแต่อย่างใด ต่อมาเมื่อเวลา สองทุ่มยี่สิบห้า นาที เจ้าพนักงานเวรรักษาการ ขณะกำลังเดินไปจ่ายยาประจำตัวให้กับทิติสารพบว่าผู้ต้องขังนั่งหลังพิงกับประตูห้องขัง จึงได้พยายามเรียกแต่ไม่มีเสียงตอบรับ จึงได้แจ้งพัสดีเวรและพยาบาลเวรเข้าเปิดห้องขังเพื่อให้การช่วยเหลืออย่างเร่งด่วนตามหลักวิชาชีพ แต่พบว่าผู้ต้องขังใช้ผ้าขนหนูขนาดเล็กผูกคอกับประตูห้องขังไม่ตอบสนองต่อเสียงเรียกไม่รู้สึกตัวปลายนิ้วมือซีดเขียวค้ำไม่พบชีพจรบริเวณหลอดเลือดแดงใหญ่ที่คอจึงได้แจ้งผู้บังคับบัญชาทราบตามลำดับในเบื้องต้นเรือนจำได้ตรวจสอบกล้องวงจรปิดบริเวณหน้าทางเดินของห้องขังผู้ต้องขังดังกล่าวจึงไม่พบว่ามีผู้ใดเข้าออกห้องดังกล่าวแต่อย่างใดพร้อมทั้งแจ้งพนักงานสอบสวนพนักงานอัยการแพทย์เจ้าพนักงานปกครองเพื่อดำเนินการชันสูตรพลิกศพตามกฎหมายเพื่อหาสาเหตุการเสียชีวิตพร้อมทั้งจะได้เชิญญาติเพื่อรับทราบต่อไปกรมราชทัณฑ์อยู่ระหว่างรอผลการชันสูตรถึงสาเหตุการเสียชีวิตและขอยืนยันว่าไม่มีเจ้าพนักงานเรือนจำหรือผู้ต้องขังใดทำร้ายทิติสารและขอแสดงความเสียใจกับญาติผู้ต้องขังทั้งนี้กรมราชทัณฑ์จะตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงให้เป็นที่ปรากฏโดยทันทีและขอเรียนว่าเรือนจำได้ยึดถือปฏิบัติตามแนวทางที่กำหนดอย่างเคร่งครัดโดยให้ความสำคัญกับความปลอดภัยของผู้ต้องขังและดำเนินการตามหลักสิทธิมนุษยชนภายใต้มาตรฐานการปฏิบัติงานด้านการควบคุมผู้ต้องขังและการปฏิบัติตามข้อกำหนดมาตรฐานขั้นต่ำขององค์การสหประชาชาติในการปฏิบัติต่อผู้ต้องขัง ข้อกำหนดแมนเดลาเพื่อสร้างความปลอดภัยให้กับผู้ต้องขังทุกคนสำหรับผู้กำกับโจ้นั้นค่ะได้กระทำความผิดเหตุจากเมื่อวันที่ ห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตำรวจสภ.เมืองนครสวรรค์ได้ทำการจับกุมผู้ต้องหาสองสามีภรรยาพร้อมกับยาเสพติด หนึ่งแสน เม็ดจากนั้นได้นำตัวมาที่สภ.เมืองนครสวรรค์มีการเรียกเงินจากผู้ต้องหา สองล้านบาทแต่ผู้ต้องหายอมจ่าย หนึ่งล้านบาทแต่ตำรวจจะเอา สองล้านบาทผู้กำกับโจ้จึงได้นำถุงดำมาคลุมหัวผู้ต้องหาชายจนเสียชีวิตกระทั่งวันที่ แปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบกลางได้พิพากษาลงโทษประหารชีวิตผู้กำกับโจ้พร้อมพวกอีก ห้า คนฐานร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยทรมานหรือโดยการกระทำทารุณโหดร้ายแต่อย่างไรก็ตามได้ให้การเป็นประโยชน์แก่การพิจารณามีการให้เงินค่าปลงศพ สามหมื่น บาทเพื่อบรรเทาผลร้ายให้บิดามารดาผู้ตายคนละ สามแสน บาทและช่วยปฐมพยาบาลและนำตัวส่งโรงพยาบาลจึงลดโทษให้คนละหนึ่งในสามเหลือโทษจำคุกตลอดชีวิต